สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับการ Review Event ใหม่ BanG Dream Girls Band Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเช่นเคยนะฮะนะสิ่งที่ผมพูดไปนะฮะนะที่บอกว่า อ่าวง Morfonica นะครับนะอยากให้มันมีเนื้อเรื่อง Event ครั้งแรกของเธอตอนนี้ได้มาถึงแล้วนะฮะนะก็ใช่แล้วครับนะ Event ครั้งนี้จะเป็น Event ครั้งแรกของวงน้องใหม่ Morfonica นะฮะนะก็ใครที่เป็นสาวกของน้องอ่ามาชิโอจังนะครับนะรวมถึงทางด้านของโท โทโทโกะนะฮะนะแหม่เดี๋ยวลืมชื่อดันไปพูดโทกะนี่ฮาเลยนะฮะนะก็โทโกะนะฮะนะก็ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดละกันนะครับนะก็สำหรับ Event ครั้งนี้นะครับใครที่ยังไม่มีการ์ดน้อง Morfonica ทั้งหลายนะฮะนะ Event นี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะฮะที่คุณจะได้สุ่มกันนะครับนะแต่ว่ามันไม่ใช่ Dream Fest นะครับนะและการันตี สี่ดาวเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับนะก็ประมาณแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะนะโอเคก็ก่อนอื่นเลยตอนนี้ก็มีการแจกเพชรนะครับนะใช่ฉลองอ่าผู้เล่นนะครับนะหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน ไอ ดี มั้งประมาณนี้นะครับนะแจกเพชรยาต่อเนื่องนะฮะนะแล้วก็วันนี้วันที่สิบเมษายนนะครับเป็นวันเกิดของน้องรันจังนะฮะนะมิตาเกะรันนะฮะจาก Afterglow นะฮะนะแจกเพชรฟรีแล้วก็ตั๋ว skill ของน้องรันจังด้วยนะครับนะแล้วก็รวมถึงเพลงใหม่นะฮะเป็นเพลงของ Morfonica นะฮะนะเป็น original เลยก็แจกฟรีเหมือนกันนะฮะนะนี่นะครับก็สามารถรับได้เลยที่กล่องของขวัญนะฮะนะก็กดรับไปนะฮะ โอเครอสักครู่นะครับเรียบร้อยนะฮะอ่ะโอเคมาครับต่อไปก็คืออ่าอันนี้คูณสองเนาะเติมเงินพิเศษนะครับก็ยังอยู่ไหมอ่าไม่อยู่แล้วนะฮะไปแล้วอันนี้จะเป็นโปรโมชั่นเนาะนะครับเติมตัง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เยนนะฮะรับพวกตั๋วกาชานะครับตั๋วสามดาวก็ว่ากันไปนะฮะนะโอเค มาครับไปที่ตู้กาชาปองกันเลยแล้วกันนะฮะ แหม Event นี้ผมตื่นเต้นมากเลยนะฮะนะ โอเคอันนี้จะเป็นตู้พิเศษนะครับนะเป็นตู้ฟรีนะครับสุ่มการันตีหนึ่งใบสามดาวเลยนะฮะนะ Morfonica นะครับย้ำว่าสามดาวนะฮะนะจนถึงวันที่สามสิบเมษายนนะฮะนะแบบฟรีๆเลยนะครับไม่แน่ใจนะน่าจะแบบ อ่ากดได้แค่ครั้งเดียวมั้งนะฮะนะแล้วก็ตู้นี้ก็จะหายไปนะครับนะส่วนการ์ดก็ ก็จะเป็นสามทั้งทั้งหมดนะฮะนะนี่เหล่าสาวๆ Morfonica ทั้งห้าคนนะฮะนะก็ โอเคนะฮะนะก็ถ้าขาดใครก็สามารถสุ่มกันได้นะฮะตู้นี้ แต่ว่าต้องลุ้นดวงกันหน่อยละกันนะฮะนะโอเค มาต่อไปส่วนตู้อันนี้จะเป็นตู้พิเศษนะครับ เป็นตู้การันตีสี่ดาวเนาะก็ยังอยู่นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบ นะฮะนะ volume หนึ่งและ volume สองเนาะก็ ไปสุ่มกันได้นะครับนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอย่างรวดไวแล้วกันนะฮะนะเพราะว่าตอนนี้พายุฝนเริ่มมาแล้วนะฮะนะ ส่วนอันนี้ตู้พิเศษครับเป็นตู้ฉลองวันเกิดน้องรันจังนะฮะนะก็สามารถสุ่มได้จนถึงคืนนี้นะครับ ก่อนเวลาสี่ทุ่มนะฮะนะคืนนี้สี่ทุ่มนะฮะก็ ก็น่าจะมีเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะหลังจากที่หลังจากที่คลิปนี้ลงไปนะฮะนะโอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นตู้ Event ในครั้งนี้นะครับนะมาแบบซากุระสดใสเลยทีเดียวนะฮะนะทั้งน้องอ่าน้องลืมชื่ออีกแล้วนะครับนะก็มีทางด้านของโทกะเอ้ยโทโกะนะฮะอีกแล้วอีกแล้วโทโกะแล้วก็น้อง เอ่อ อ่า อุ้ยลืมอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตจูนแป๊บหนึ่งนะครับนะโอเคก็ อ่าเดี๋ยวดูทางด้านของ skill ก่อนเลยดีกว่านะครับนะไป โอเค อาจจะมีลืมบ้างนะครับนะเริ่มแรกเลยนะครับ น้องมาชิโร่จังนะครับนะโอเคจำได้แล้วนะฮะนะ ตัวละครมันเยอะครับนะก็ต้องใช้เวลาจูนแป๊บหนึ่งนะฮะนะก็มาชิโร่จังนะครับการ์ดสี่ดาวเป็นการ์ดลูกไฟนะฮะนะ skill ก็คือ boost คะแนน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเราถ้าเราเนี่ยเลือดเนี่ยมากกว่า เก้าร้อย ก็จะเป็นการ boost คะแนน หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นเวลา เจ็ด วินะฮะนะเป็นการ์ดลูกไฟนะครับโอเค ส่วนรูปภาพนี้นะครับจะเป็นการไปดูดอกซากุระนะฮะแล้วก็นั่งปิกนิกกันนะฮะแล้วมีทางด้านของคาซึมิจังแล้วก็โคโคโรนเข้ามาด้วยนะฮะโอเค ก็ เออมาชิโร่จังก็น่าจะเหนื่อยหน่อยนะฮะเพราะว่าสองคนนี้มันจะแบบดูเออเอออ๋อนิดนึงนะฮะนะโอเค ไปครับคนที่สองนะฮะเป็นโทโกะนะฮะนะโทโกะนะครับสี่ดาวการ์ดลูกไฟนะฮะนะ skill ก็คือ อ่า boost คะแนน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะนะแล้วก็เพิ่มเลือดนะฮะสี่ร้อยห้าสิบนะฮะนะเป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินะครับโอเค ส่วนรูปภาพนี้นะครับเป็นการเซลฟี่กันนะฮะทั้งสามคนเลยนะฮะก็คือทางด้านของโทโกะนะฮะรวมถึงทางด้านของลิซาเน่จากโรซาเลียแล้วก็ฮิมาริจังจาก Afterglow นะฮะนะโอเค แล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็คือคุณยุยซังนะครับนะยุยซังสามดาวเป็นการลูกไฟนะฮะนะ skill ก็คือถ้าเรากดโน้ตได้ green หรือ perfect net ก็จะเป็นการ boost คะแนน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีนะครับนะนี่ไวโอลินนี่สวยๆดีเหมือนกันนะฮะสำหรับยุยซังนะฮะนะส่วนภาพนี้นะฮะก็เป็นทางด้านของคุณคารุกับยุยซังอยู่ด้วยกันนะฮะนะซึ่งผมเห็นภาพนี้แล้วเนี่ย ก็น่าจะเหนื่อยหน่อยนะสำหรับทางด้านของยุยซังนะฮะเพราะว่าไอ้คำว่าเอ่ออะไรนะ ฮากาไนเนี่ยมันคืออะไรนะฮะนะก็แนะนำว่าก็ทำใจนิดนึงแล้วกันนะสำหรับทางด้านของยุยซังนะฮะนะ <laughs> สงสารนิดนึงนะเนี่ยภาพนี้นะฮะแบบว่าฉันมาทำอะไรที่นี่นะฮะนะโอเคมาครับส่วนทางด้านของชุดนะฮะไปดูกันครับ โอเค นี่ครับ อันนี้คือชุดของมาชิโร่จังนะฮะนะนี่มาเป็นแบบสีขาวจั๊วะเลยนะฮะนะผมขาวตาขาวไม่ใช่นะฮะตาสีฟ้านะฮะชุดขาวนะครับน่ารักมากนี่ น้องน่ารักมากนะฮะนะโอเคมาครับคนต่อไปครับ เป็นทางด้านของโทโกะนะฮะนะนี่โทโกะเป็นแบบผมสีทองนะฮะชุดสีขาวนะฮะนะหมวกสีฟ้านะฮะก็ถือว่าสวยดีเหมือนกันนะฮะนะ โอเคแล้วก็คุณยุยซังนะครับนะนี่เป็นผมดำนะฮะแต่ว่าชุดนี่ขาวขาวนะฮะชุดขาวลายสีฟ้านะฮะนั่นนี่ขอแตะหน่อยแล้วกันนะฮะนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับตู้อยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะฮะนั่นหมายความว่า Event ครั้งนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด แปด วันนะฮะนะโอเคไปครับรีบกลับออกนะฮะขออภัยต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้พายุฝนเริ่มมาแล้วห้องเริ่มมืดแล้วนะฮะแต่ดีหน่อยที่ว่าอย่างน้อยเครื่องมือถือของผมก็คงจะไม่ร้อนจนเกินไปนะครับนะโอเค อ่ะ Event นะครับก็จะอยู่จนถึงวันที่ สิบแปด เมษายนนะฮะก่อนเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะฮะนะนี่ก็จะมีทางด้านของ Event mission นะครับซึ่งจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะฮะนะซึ่งผมขอ แล้วแต่ละกันนะฮะนะโอเคส่วนของรางวัลมีอะไรกันบ้างไปดูกันครับ นี่ โอเคฟ้าเริ่มร้องแล้วนะฮะ อ่ะถ้าเราเก็บแต้มครบ สามหมื่น นะครับเราจะได้การ์ดนะครับเป็นน้องนานามิจังนะฮะนะโอเคเป็นการ์ดเขียวนะฮะ ส่วนถ้าเราเก็บแต้มครบ ห้าหมื่น นะครับเราก็จะได้สติกเกอร์น้องมาชิโร่จังนะฮะนะแล้วก็ถ้าเราเก็บแต้มครบนะฮะอ่า หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับเราก็จะได้การ์ดเป็นการ์ดพระจันทร์นะครับน้องซึกุชินะครับอ่า น้องซึกุชิจังนะฮะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับส่วนภารกิจ mission นะครับถ้าเราสามารถทำสำเร็จเนี่ยก็จะสามารถได้ของอย่างเช่นกระป๋องไฟกระป๋องใหญ่นะครับตั๋วในการ up skill และรวมรวมถึงทางด้านของป้ายประจำ Event นะฮะนะโอเคก็ยังสวยนะฮะนะแต่ว่าผมคงจะไม่ใช้นะครับนะโอเคเพราะว่าปกตินี่ผมจะใช้เป็นป้ายตัวละครซะมากกว่านะครับในการตกแต่งพวกโปรไฟล์ซะมากกว่านะฮะนะ มา ดูว่า skill เป็นไงบ้างครับเริ่มต้นที่ฟุตบะซึกุชินะครับซึกุชิจังนะครับสามดาวเป็นการ์ดพระจันทร์นะฮะนะส่วน skill ของเธอก็คือเพิ่มเลือด สี่ร้อยห้าสิบ นะฮะแล้วก็ boost คะแนน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาทีนะครับนี่ถือว่าเราทำออกมาได้สวยเหมือนกันนะการ์ดนะฮะนะส่วนนี้จะเป็นการ นั่งปิกนิกกันนะครับนะนี่ลิ้นน้ำชาเลยนะฮะนะซึกุชิกับทางด้านของอาจิซาโต้นะครับอยู่ด้วยกันนะฮะโอเคอยู่ในท่ามกลางดอกซากุระนะฮะนะถือว่าสวยงามเหมือนกันนะฮะ ส่วนการ์ดสองดาวนะครับจะเป็นทางด้านของนานามิจังนะฮะนะนานามิจังสองดาวเป็นการ์ดเขียวนะฮะนะ skill คือถ้าเรากด green และ perfect เนี่ยก็จะเป็นการ boost คะแนน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาทีนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะฮะนะแล้วก็ อ่าพวกหินอะไรพวกนี้นะครับพวกแต้มเนี่ยก็สามารถเอามาแลกได้นะครับ เอามาแลกของกันได้นะฮะนะนี่เอามาให้ดูเลยนะฮะโอเค ต่อไปเรื่องของการจัดทีมนะครับก็คงจะไม่ต้อง อธิบายให้มากนะครับนะโอเคไปครับ โอเค นี่ครับ การจัดทีมของผมนะครับ ก็เนี่ยครับผมก็คงจะเห็นกันไปแล้วนะครับ ในโพสต์ของ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับนะ YouTube สามารถโพสต์รูปภาพได้นะครับ ก็คงจะเห็นกันไปแล้วนะครับนะก็นี่แหละครับทีมเดิมนี่แหละนะฮะนะ Morfonica ห้าคนนะฮะนะซึ่งการลูกไฟเนี่ยมีแค่ตัวเดียวก็คือก็คือซึกุชิจังนะฮะนะส่วนการ์ดยิ้มเนี่ยก็จะมีทางด้านของมาชิโฮจังกับทางด้านของโทโกะนะฮะแล้วก็การ์ดเขียวเป็นอ่าคุณยุยซังนะฮะแล้วก็นานามิจังนะฮะเป็นการ์ดพระจันทร์นะฮะโอเคก็จะประมาณนี้นะฮะขออภัยลิ้นพันนะฮะเดือบๆๆนะฮะนะ มันเป็นมันเป็นปมด้อยของผมเองนะฮะนะเวลาพูดเร็วไปก็เป็นอย่างนี้แหละครับนะโอเค แล้วก็เพลงใหม่อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับเป็นเพลง original ของ Morfonica นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคเดี๋ยวหาก่อนอันนี้เป็น cover เนาะเดี๋ยวสลับแป๊บ อ่ะโอเคครับอันนี้จะเป็นเพลงใหม่ของ Morfonica นะฮะนะชื่อญี่ปุ่นล้วนเลยนะฮะนะก็ขอไม่อ่านกันแล้วกันนะครับนะส่วนระดับความยากเนี่ยนะฮะ Easy เก้า Normal สิบสี่ Hard สิบเก้า และยากสุดนะฮะ Extreme ยี่สิบหกนะฮะนะใครถนัดสายไหนก็จัดไปเลยแล้วกันนะฮะนะก็นี่คือเพลงใหม่ของน้อง Morfonica นะครับโอเคก็นี่คือรายละเอียด Event ทั้งหมดนะฮะของ BanG Dream Girls Band Party นะฮะเป็น Event ครั้งแรกของเหล่าสาวๆ Morfonica เลยนะฮะผมก็จัดวงจัดอะไรเรียบร้อยเลยนะฮะซึ่งความจริงเนี่ยทีมเนี่ยผมจัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละครับนะเพราะว่าตื่นเต้นกับ Event ครั้งนี้พอสมควรนะฮะนะเดี๋ยวผมจะปั่นอย่างเต็มที่เลยนะครับนะแล้วก็อีกอย่างนึงคือเลเวลวงนะฮะของ Morfonica เนี่ยก็จะได้อัพขึ้นสักทีนะครับตอนนี้คือ อยู่เลเวลที่ยี่สิบสามนะฮะนะก็ขาดอีกประมาณเจ็ดเลเวลนะฮะก็จะเต็ม max เต็ม max กันแล้วนะครับนะนี่อันนี้คือ ไอ ดี ของผมนะครับแล้วก็ชื่อของผมนะฮะนะก็จะประมาณนี้นะครับก็ จบกันไปนะฮะนะโอเคก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับนะก็ต้องตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合ったバイルス触れてあらわになるほど Goodbye in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差し飛び立つ。今すぐ抜け出して正気の音色反転したコントラストで。